สวัสดีครับ ผมสมบูรณ์ครับ มาจากบริษัทแหลมทองนะครับ จะมาแนะนำเครื่องนะครับ Eutectic Arc Spray นะครับ ต่อไปเราก็มาดูคุณสมบัติของการใช้งานเครื่อง Eutectic Arc Spray กันนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถนำไปใช้งานอะไรได้บ้าง แล้วมีคุณสมบัติยังไงบ้าง แล้วก็ สามารถนำไปใช้ซ่อมบำรุงตัวไหนบ้าง แล้วพิเศษอย่างไรนะครับ ตัวนี้ แล้วเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานหน้าเครื่องกันนะครับ อันดับแรกตัวนี้เป็นฟังก์ชันระหว่างเปิดปิดเครื่องนะครับ เป็น on off นะครับ power นะครับ ต่อไปอันนี้เป็น regulate เป็นตัววัดแรงดันการใช้งานของลมนะครับ ทั้งสองหน้าปัดนะครับ ส่วนด้านขวา ตัวนี้เป็น ปุ่มปรับระหว่างกระแสไฟนะครับ low pressure กับ high pressure นะครับ 1 กับ 2 นะครับ แล้วก็ปรับกระแสโวลต์นะครับ 1 ถึง 5 นะครับ ก็คือมีถึง 5 step ด้วยกันนะครับ ตัวนี้ ส่วนด้านล่างก็เป็นหน้าจอบอก การใช้งานนะครับ อันนี้เป็นโวลต์นะครับ ส่วนด้านนี้เป็นแอมป์นะครับ แล้วก็ส่วน 2 หน้าปัดนี้ก็คือ ตั้งค่าการใช้งานของลมนะครับ ที่จะนำออกมาใช้งานนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ เป็นตัวปรับความเร็วของตัวลวดนะครับ หรือปรับ speed ของตัวลวดนะครับ ตัวนี้ ต่อไปเรามาดูการใช้งานด้านล่างกันเลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีเป็น สำหรับต่อขั้วสำหรับ สายลมนะครับ ตัวนี้ เราสามารถเลือกใช้ได้ทั้งสองอย่างนะครับ มีเป็น แอร์กับน็อตนะครับ ตัวนี้สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านซ้ายมือตรงกลางนี้ก็คือมีทั้ง ขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะครับ เราสามารถเลือกใช้ได้นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับ ตัวนี้จะมีสาย รีโมทนะครับ ซึ่งไปกดที่ตัวหัวเชื่อมนะครับ แล้วก็ส่วน ด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นสาย control ระหว่างต่อเข้ากับ feed control นะครับ ทั้งสองอันนี้นะครับ เราสามารถเอามาต่อได้เลยนะครับ ต่อไปส่วนของสายอ่อนเส้นนี้นะครับ ไว้สำหรับตัวขับมอเตอร์ ของ feed นะครับ กับตัว หัวสเปรย์นะครับ ตัวนี้ ต่อไปในส่วนของ สาย liner นะครับ ไว้สำหรับประคองลวดนะครับ ระหว่างตัว feed แล้วก็หัว อาร์คสเปรย์นะครับ ตัวนี้ ต่อไปเรามาดู feeder การใช้งานกันนะครับ ว่ามีคุณสมบัติยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้จะมี มอเตอร์ขับลวด 2 ด้านนะครับ เราสามารถใช้ลวดได้ทั้ง2ม้วนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใส่ลวดนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น มอเตอร์เหมือนกันนะครับ ใช้สำหรับใส่สายอ่อนนะครับ เป็นตัวขับมอเตอร์นะครับ ไปกับหัวอาร์สเปรย์นะครับ ตัวนี้ ต่อไปเรามาดูหลังเครื่องกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายลมนะครับ ต่อกับหลังเครื่องนะครับ จะมีอะแดปเตอร์สวมเร็วนะครับ ตัวนี้ ต่อไปเรามาดูสเปคการใช้งานที่ตัวเครื่องกันนะครับ ตัวนี้เป็นไฟเข้า 383 เฟสนะครับ Duty Cycle นะครับ 100% ที่ 350 แอมป์นะครับ ที่ 46 โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอบอก ชั่วโมงการทำงานนะครับของตัวเครื่องนะครับ ต่อไปเราเริ่มทำการทดสอบกันนะครับ โดยการใช้ลวดขนาด 1.6 นะครับ 2 ม้วนนะครับ ใช้ลมนะครับ 8 บาร์นะครับ สุดท้ายนี้ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อเพจด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ